ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้เวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานประกรรมฐานแล้วต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญประกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ เป็นวันสรุปของพระสกิธาคามีความจริงเยาวาสรุปทงพระโสดาบันและสกิธาคามีก็ได้เมื่อตาพูดก็ตามส่วนแล้วผมก็ไม่น่าจะพูดยาวมาถึงเพียงนี้น่าจะพูดเพียงสั้นๆก็สามารถจะปฏิบัติกันได้แต่ถ้าว่าที่ต้องพูดยาวก็เผื่อไว้ แต่สำหรับท่านที่มีกำลังใจหรือบรารมีเป็นอุคติตนยูก็คงจะลำคาญถ้าพูดกันเยืนยะเยืนเยื่อนานเกินไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจเป็นวิปจิตันอยย่างนี้ก็เห็นว่าจะพอรับฟังได้เพราะต้องการความคำอธิบายสำหรับท่านที่มีนิสัยเป็นเนยยะ ก็จะรู้สึกว่าสูงเกินไปหน่อยเพราะว่าเนยยะนี่ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้อยาได้ก็แต่เพียงว่าเข้าถึงไตรสรณาคมก็ยังดีสําำหรับท่านที่เป็นประทะประมะจะํำคาญมากเพราะบุคคลประเภทนี้ตายแล้วต้องลงนรกทางที่จะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นนิพพานไม่ได้ เพราะว่ามีนิสัยมาจากสัตว์ในาบายภูมินี่คนนี่พระพุทธเจ้าแบ่งเอาเป็นสี่พวกที่ท่านแบ่งนั้นไม่ได้แบ่งเองแบ่งด้วยหน้าสัพพัญูวิสัยคือรู้เองว่าอุคติตัญยูมีบาร,รมีมากคือปัญญาดีพูดแต่เพียงหัวข้อก็เข้าใจวิปติตัญยูต้องอธิบายแต่พูดย่อไม่เข้าใจ เนยะจะสอนแบบไหนก็ตามจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้จะได้ได้แค่ไตรสนาคมสำหรับปะทะพประมะนี่โูตากระทูหทะสอนยังไงก็ดีไม่ได้ <c oughs> เพราะว่ามีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าตัวเป็นคนฉลาดนั่นก็คือความโง่บัดซบที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย สำหรับต่อแต่นี้ไปเจะขอเตือนนรามสังนิดหนึ่งสิ่งที่เตือนนี่มีความสำคัญนั่นก็คือการที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าจะต้องมีกำลังฌานเป็นปกติคำว่าฌานก็เคยพูดมาแล้วก็คือชินชินต่อรมที่เราต้องการจะละ ชินกับรมที่เราต้องการตัดให้ใจไม่จับอยู่อย่างนั้นจนชินโดยเฉพาะอย่างยิ่งชินอยู่ในอนาปานุสติกรรมฐานเพราะว่าเวลานี้เราพูดกันถึงหมดอนาปานนนนออยู่ใานนาปาุสติกรรมฐานท่านจะปฏิบัติกรมมฐานหมดใดก็ตามถ้ากำลังใจของท่านไม่ชินอนาปานุสติกรรมฐาน ผมก็ขอบอกได้ว่าโอกาสที่ท่านจะทรงชาญแม้แต่ชาญโลกีมันก็ไม่มีอารมณ์ใดที่เป็นอกนุศลแย้มเข้ามายุ่งกับใจใจรักษาอยู่เฉพาะอ,อารมณ์ของลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติถ้าภาวนานด้วยกองไหนละ่ะ เราชอบพุทธานุสติกรรมฐานเราก็ใช้พุทธานุสติกรรมฐานเป็นปกติแล้วก็ใช้อารมณ์พิจารณาตามอารมณ์ที่เราต้องการตัดการทรงอาณปานุสติก็ดีพุทธานุสติกรรมฐานก็ดีเป็นการทรงอารมณ์ใจให้มีกําลังที่เรียกว่าญาหคือหมายความว่าเราจะไม่ยอมให้จิตของเราว่างจากความดี เมื่อจิตมันไม่ว่างจากความดีความชั่วมันก็เข้าไม่ได้ที่ใจของเรายังชั่วก็เพราะว่าจิตไม่เปิดโอกาสให้ความชั่วเข้ามายุ่งกับใจเรื่องของชาวบ,บ้านอื่นใดอย่าไปยุ่งทั้งวันทั้งคืนจงยุ่งอยู่แต่รมใจของเราโดยเฉพาะนิสสมะ <c oughs> นิสสมกัครนังเสยโย แม่พระท,ทีเจ้าสนัดว่าจงใครโครวนเสียก่อนแล้วจึงทำรรและจึงพูดจะทำคนดีจะพูดอนดีใครโครวนเสียก่อนว่าควรหรือไม่ควรอันนี้ในสำนักของเรายังมีอยู่ที่ประเภทปากไม่มีโหโรต์นี่ยังมีเขาได้โปรดยับยั้งช่างใจเสียรู้สึกตัวว่าเวลานี้เราเป็นสมณะ คำว่าสมณะแปลว่าผู้มีความชั่วลอยทิ้งไปแล้วหรือว่าแปลว่าเป็นผู้สงบคือสงบจากความชั่วไอ้ปากชั่วทําชั่วคิดชั่วนั้นเลิกกันอยู่ในความสงบสง,บสงัด <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงสรุปวันนี้จะพูดถึงโมหะของสกิทาคามี ถ้าตัดทั้งเข้าถึงโมหะสกิธาคามีก็เป็นพระสกิทาคามีผลแต่ว่าจะเป็นผลแล้วไม่เป็นผลนั่นผมก็ไม่ทราบแต่ผมคิดจริงๆตามความรู้สึกของผมว่าขั้นพระสนดาสีทาคานี้ไม่มีอะไรยากสำหรับคนเอาจริงคนเอาจริงนี้ไม่มีอะไรยาก ไม่ต้องใช้การเวลาอะไรเลยเพราะว่าถ้าเรารักษาศีล227สี22ส่ขาบดครบทนอันนี้มันหนักพออยู่แล้วเราแบกกำลังใจของเราขอแ้ะโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราฟังกันมาทุกวันเฉพาะธรรมะเราระเบียบปินหนนั่นการที่ให้ฟังในใครฟังเพื่อทำกำลังใจให้เป็นพระอ,อริยเจ้า แต่ถ้าว่าพอเปิดเสียงธรรมะก็ดีเปิดเสียงสมาทานก็ดีเราก็ใจไปจดจ่ออยู่อย่างอื่นนั่นเป็นความเลวของเราไม่ใช่ไม่ใช่ความเลวของรพะศาสนาเป็นว่าต่อที่นี้ไปฟังกันฟังแล้วก็คิดโมหะแปลว่าความหลง <c oughs> แต่ว่าผมขอแปลว่าโมหะแปลว่าความโง่ใครเขาจะว่าผมแปลผิดก็ช่างถ้าคนไม่โง่มันจะหลงไปได้ยังไงคนที่เขาจะหลาดเนี่ยเขาต้องพิจารณาแม้แต่ทางเดินเราเคยเดินมาจากทางไหนเลี้ยวทางไหนเขาต้องสังเกตไว้ท่านี้สําหรับนักปฏิบัติสกรรมฐานอารมณ์ใดที่มันเป็นความชั่วเรารู้อยู่แล้ว อารมณ์ใดที่มันเป็นความดีเรารู้อยู่แล้วถ้าเรายังหลงทําความชั่วอยู่แล้วก็ตอบว่าผมไม่รู้เลยการกระทําอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าผิดนั่นมันชั่วอย่างสาหัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟังคําสอนกันทุกวันแล้วยังชั่วอยู่อีกและจะมีคําว่าดีตรงไหนนี่คนที่มีโมหะที่มันแปลว่าโง่ก็เพราะ้ตัวนี้แหละ มันโง่มันจึงหลงถ้าไม่โง่ไม่หลงมหะไม่ต้องอธิบายกันมากถอยหลังกลับไปเลยเป็นปฏิโลมเราเก้าวเข้ามาในความเป็นพระอรียเจ้าสำหรับพระสีธาคามีมีอะไรหนึ่งมันเท่าความรักในระหว่างเพศสองมันเทาความโลภในรับทรัพย์สิน สอสามันเท่าความโกรธความพยาบาทสา่มันเท่าความหล,ลงนี่สำหรับนักปราชญ์เขาเห่หก็อาจจะหาว่าไอ้ผมเนี่ยมันก็ยิ่งโง่ได้ยำมาเพราะไอ้ความรักกับความโลภมันเป็นตัวเดียวกันแต่ที่ผมแยกก็แยกกันความเข้าใจผิดของพวกท่านเราก็มานั่งคิดทำให้รมมันชินสิ จับอนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติโน้นุสติกรรมฐานให้ใจมันสบ,บายเราทำกันนี่ทำเพื่อใจสบายแต่ว่าทั้งสองอย่างนั่นจับเฉยๆเป็นใจสบายในด้านของสมถภาวนาตอนนี้เราเอามาสบ,บายกันในด้านวิปัสสนาภาวนาด้วย เพราะว่าสบายในขั้นสมถาภาวนามาสบายเดียวๆพอเดียวมันก็เลิกสบายมาสบายกันในขั้นมิปัสนาภาวนาเราไปนั่งไล่เบียนิดหนึ่งว่าพระโสดาเกศีทาคานี่พระพุทธเจ้าท่านว่ายังไงมีอารมณ์ใจเป็นอะไรบ้างท่านบอกว่าพระโสดากักศีทาคามีเป็นผู้ทรงอธิสิน เธอมีศีลมั่นคงมีสมาธิพอสมควไม่หนักแล้วก็มีวิปัสสนาญาณเขาขอโทษมีปัญญาเล็กน้อยอยังไม่ดีนะมีความมั่นคงในศีลมีสมาธิพอสมควรใช่หไหมมีปัญญาเล็กน้อยนี่ยังไม่มาก ถ้าผมจะพูดเสักนิดหนึ่งถ้านอยหาว่าฟุ้งก็ตามใจผมขอพูดว่าท่านักบวชที่เป็นสมณะจริงๆพระสโสนดากับสีชากอนาคาอารมณ์สมัยกาเนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์เด็กเล่นทำไมจึงว่าอย่างนั้นเพราะเราบวชหรือว่าเป็นบารสุบาสิกาเรามุ่งมั่นอยู่ในศีลแล้ว ถ้าเรามีศีลเป็นศีลานุสติกรรมฐานจนกระทั่งเป็นอารมณ์ฌานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความนิยมนิพพานเป็นปัจจัยพิทีไปเท่านี้ก็หมดเรื่องไม่เห็นมีอะไรเอ้ตัวรักในเพศตัวโลภตัวโกรธตัวหลงมันจะมาอย่างไงมันมาไม่ได้ พราใจเรามีความมั่นคงในรมของสมาธิในพุทธานุสติในศีลานุสติในมรณา,านุสติในอุปสมานุสติแล้วตัวความชั่วมันจะไหลเข้ามาถึงใจได้ยังไงมาคุยกันต่อไปเักนิดหนึ่งโมหะใตยความหลงหลงตรงไหนหลงคิดว่าเราจะไม่แก่ หลงคิดว่าเราจะไม่ป่วยหลงคิดว่าเราจะไม่ตายเอาตรงนี้กันก่อนท่านี้เราคิดหรือเปล่าว่าเราจะต้องแก่เราจะต้องป่วยเราจะต้องตายเราจะต้องพดพลาาจะของักของชอบใจคิดไปม,มองหรืเปล่าสังเกตโดยดีนะครับ แต่คนที่เขาคิดอย่างนี้แล้วก็คนนั้นเขาทำแต่ความดีเนี่ยเขาไม่ไปยุ่งกับกิการคนอื่นใครจะดีจะชั่วช่างเขาเขาจะคุมเฉพาะกําลังใจของเขาโดยเฉพาะว่าเขาลืมส่วนนี้แล้วหรือยังตอนนี้ถ้าเขาไม่ลืมเขาไม่ลืมเขาก็หันไปคว้าความดี ว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีลิ่งก็ดีรดนวก็ดีสัมผัยก็ดีท่านหลายเหล่านี้มันเป็นของดีและของชั่วก็ต้องตอบได้ว่ามันเป็นของชั่วการแต่งงานของคนทุกคนเป็นผู้สแสวงหาความทุกข์ทุกที่มันยพึงได้มา ที่แรกอยากแต่งงานก็ทุกเกรงว่าคนที่เรารักเขาจะไม่รักเราไอ้ตัวเกลงตัวนี้มันเป็นตัวทุกต่อมาเมาื่แต่งงานกันแล้วก็ทุกอีกเกรงว่าคนรักจะนอกใจเกรงว่าจะไม่มีกินไม่มีใช้ต้องประกอบกายงานมากขึ้นเ,เหน็ดเหนื่อยมากขึ้นนั่นก็ทุก ต่อมาถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาเนื้อความสบายมันเกิดจากมีลูกตรงไหนกินก็ไม่สบายนอนก็ไม่สบายการเลี้ยงลูกมันง่ายนะคือต้องแบกภาระหนักนี่มันก็เป็นอาการของความทุกข์นี่การต้องการครองคู <c> ่ <oughs> จะมีประโยชน์อะไรสำหรับคนฉลาด มีคนโง่เท่านั้นที่ต้องการเป็นคนมีข้มีคู่ครองเพราะว่าทุกที่มันมีอยู่ชาวบ,บ้านเขาทุกให้เห็นทําไมเราจะไม่คิดไอ้ตัวไม่คิดนี่มันตัวโง่เราก็คิดตัดตัวความปรารถนาในรูปเสียงที่เราจะสัมผัสว่ามันเป็นของไม่จรังอย่างยืนเท่านี้เอง เอาปัญญาไปพิจารณาหาความเป็นจริงให้มันบรรเทาความรักในเพศผมยังไม่ถือว่าตัดแต่ทั้งหมดมันตัดไม่มากตัดเบาๆเห็นว่าการแต่งงานการมีคู่ครองเป็นไยรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นภัยใหญ่สำหรับ,บเรา เป็นปัจจัยของความทุกข์ผมจะไม่อธิบายอะไรให้มากตอนนี้มันเป็นตอนสรุปถ้าจิตคิดได้อย่างนี้สนแสดงว่าฉันเริ่มฉลาดแล้วเริ่มฉลาดนะผมไม่ถือว่าฉลาดเต็มร้อยเปอร์เซ็นเริ่มฉลาดมาถึงตอนความโลภความโลภโมโทสันในทรัพย์สินอยากจะถามจริงๆเถอะ เคยเห็นคนที่ก็ตายไปแล้วเนี่ยเขาแบกอะไรไปได้บ้างโลกกระทำแบบรายการนี้ควรจะบรรเทาเพราะตั้งใจตัดเส้นเลยนะไม่ใช่อะไรไม่ใช่บรรเทาอย่างเดียวตั้งใจตัดแต่แรงมันไม่มากตัดไม่หมดมันก็ขาดไปบ้างมันเหลือ,อย่บางเหลือเบาๆตัดลงไปน้อยเบาน้อยตัดมากเบามากนี่มันเบากันตรงไหน ก็เบากรณีตรงที่เราตัดได้โลภะความโลภแต่เกียร์จะกายเ,เกือบตายตายแล้วแบกอ,อะไรไปไม่ได้ความมีลาบเกิดขึ้นลาบมาเท่าไรเราก็แก่ลงไปทุกวันมีลาบลาบมาเท่าไรมีทรัพมาเท่าไรแล้วก็เจ็บปวดกับเขาเป็นเรามีความร่ำโรยเท่าไรเราก็ตายเป็น เรามีความร่ำรวยเท่าไรแล้วก็พัดผราจากของรักของชอบใจเป็นมันดีตรงไหนความรวยมันต้องมีสำหรับครวญว่เราไม่ถือถือว่าใจโจรยาติดมันคิดที่เพิ่งว่าเราหามันได้สักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปถ้ามันหมดไปแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจะหมดเพราะการจับใจใช้ซอยเองก็ดี หมดเพราะว่าโจรปล้นหมดเพราะไฟไหม้หมดเพดาราะลมพัดสลายตัวหมดเพราะน้ำท่วมถ้ามันหมดเพราะเหตุเกินวิสัยที่เราจะป้องกันได้เราก็ตามใจมันถือว่าหมดไปแล้วก็แล้วไปไม่ใช่มีสมบัติแล้วก็โยนทิ้งเะนั้นใช้ไม่ได้ไม่โง่จัดมีไว้ยังใช้อยู่แต่ว่ามีความรู้ว่าเรากับมันจะต้องจากกัน มันจากไปก่อนเราเราก็ไม่หนักใจเราจากไปก่อนมันเราก็ไม่หนักใจถือว่าผลผบิตของโลกเราแบกไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายของเราก็ยังแบกไปไม่ได้ใจมันก็สบายให้จิตมันชินอย่างนี้มาถึงได้ความโกรธความโกรธเพราะเงาผูดเยินเยอะมันเรื่องเมตตาเพราะแล้วก็วกระสินใส ความจริงเราก็คิดกันแบบง่ายๆว่าคนที่เก่งน่ะตายหรือไม่ตายนักรบที่เก่งกล้ายอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหารร่ก็ดีพระเจ้าตากสินก็ดีพระพุทยธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ดีสมเด็จพระรุชวังบวรก็ดีที่เรายังพอจะจําชื่อท่านได้เวลานี้ท่านนัหลายเหล่านั้นมีชวิตอยู่หรือเปล่า แม้แต่กระดูกเราก็จะหาไม่ได้นี่คนเก่งที่ฆ่าเขาตายได้ทั้งหมดแต่ตัวเองก็ตายเหมือนกันไม่สามารถจะทรงความเก่งเว้นได้แต่ว่าท่านนั้นหลายที่กล่าวมานั้นท่านเก่งในฐานะที่ว่าท่านสร้างความสุขให้กับพวกชนที่อยู่ภายในอำนาจที่ท่านปกครองเป็นความดีของท่าน แต่ว่าผมไม่ได้ตำหนิท่านแต่ถ้าว่าให้จำไม,ม่ว่าจะเก่งสักเท่าไรก็ตายก็ตามเราก็ตายท่านเชื่อชิว่าคนเก่งตายที่เขาเก่งดีรับสาทรัพย์รักสาสินไม่น่าตำหนิสมัยพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่ในบ้านในเมืองเขาพระเจ้าประเสรนาทีโกศลเมื่อศึกมาไปชิดติพระนครพระเจ้าประเสรนาทีโกศลก็ไปรบข่าศึก เมื่อโลกชนะกลับมาแล้วก็เข้ามาฟังเทศกับพระธเจ้าอันนั้นเรียกเขาเก่งดีตามวิธีการของโลกก็ต้องเก่งตามนั้นไม่ใช่มางอมืองอเท้านั่งนั่งอยู่ให้คำว่ากระทืบเล่นนี่ยผมไม่เห็นด้วยถ้าผมเองนี่ยเห็นจะไม่ไหวถ้ามีแรงในกระทืบผมเฉยๆไม่ได้หรอกเพราะว่าผมปฏิญาณตนมาแล้วเนี่ยผมไลยเกิดไม่คนกระทืบเล่น ถ้าตเ้งแก่แบบนี้ก็คงสู้ใครไม่ได้เป็นอน,นุวาตนี่เราพูดในใจธรรมดาแต่ถ้าว่าเราจะมาน,นัง่งคิดโกรธคิดเกลียดชาวบ้านว่าเราก็จะเป็นศัตรูคนนั้นเราเป็นศัตรูคนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรใจเราคิดไว้กลางเสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูของใครคนเราคิดเราคิดประสุร้ายเขาหรือไม่ประสุร้ายเขาเขาก็ตาย ไอ้คนที่มันทําให้เราโกรธเ่ยมันเป็นเรื่องของคนโง่คนโง่เท่านั้นที่สร้างความไม่เป็นมิจับคนอื่นเพราะว่าถ้าเรามีศัตรูเราโกรธเขาเราก็มีแต่ความเร่าร้อนเราไม่โกรธสะเลยดีกว่าคนที่ไม่โกรธเลยนี่ถ้าใครคิดประทุษร้ายคนนั้นย่อมถึงความพินนาททุกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเนื่องในความอากตันโยไม่รู้คนคนแล้วก็เร็วแลอเกินจะเห็นอย่างพระเทวทัตเถาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์มีเดชมีปัญญาอาศัยความโลภในความเป็นใหญ,ญ่ความโกรธในพระพุทธเจ้าที่ไม่มอบหมายความเป็นใหญ่ให้สองตัวนี้ฆ่าคนชั่วในที่สุดพระเทวทัตก็หมดฤทธิ์หมดเดชหมดอำนาจ หมดความเคารพนับถือในบุคคลทั้งหลายและผลสุดท้ายพระททเทวทัตก็ลงเอาเวจีไปเป็นไรว่าความโกรธมันเผาผลาญใจไม่มีความสุขเราจะไปโกรธมันทำไมใครเขาอยากจะโกรธก็เชิญให้เขาโกรธตามสบายเขาโกรธเรามากเท่าไรเขาตายเร็วมากเท่านั้น าว่าถ้าโกรธมากเขากินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็ตายไปเองคนโกรธไม่มีปัญญาอย่าลืมนะครับว่าคนมีความโกรธนะไร้ปัญญาไร้ความคิดไร้ความฉลาดภาน่ายความโกรธมันเผาผลาญสมัยที่ผมเป็นนักเทศก่อนที่จะเป็นนักเทศ,ทเนนเทศยังเป็นนักเรียนอยู่ครูสอนนักสอนหนาว่าเวลาเทศนะอย่าไปโกรธเขานะ เขเยาว่าหนักว่าหนายังไงก็ตามอย่าโกรธถ,ถ้าโกรธแล้วปัญญาที่จะตอบมันไม่มีนี่เป็นความจริงฉะนั้นเราเมื่อในเมื่อเรามาพิจารณาเห็นว่าความโกรธเป็นของไม่ดีเราจะโกรธทําไมยิ้มรับกับความชั่วที่คนอื่นเขาหยิบยื่นให้เราดีเขาว่าไม่ดีแล้วก็ยิ้มเราชั่วเขาชมเราเราดีเราก็ยิ้ม ยิ้มทําไมคือยิ้มเยาะเอ้ไปถอยเจ้านี่มีอาการสามทิศสองมีจิตใจเมืน่อคนธรรมดาแต่งโง่บัดซบแบบนี้จะคบอะไรมันได้ทั้งคนที่ตําหนิเราก็ดีคนที่ชมเราก็ดีเราไม่ต้องการครบหาสมาคมเว้นแต่เพียงว่าถ้าเจอหน้ากันก็โผลยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ แต่ในใจของเราจงตัดขาดจากคนนั้นคือไม่ยอมรับนับถือบุคคลนั้นเด็ดขาดถ้ามันดีแล้วมันจะติเราทําไมมันดีแล้วมันจะชมเราทําไมถ้าเขาชมตามความเป็นจริงอันนี้ก็ยอมรับแต่ก็จะเหลืองเขาว่าดีแล้วจงอย่าเหลืองถ้าเหลืองมาไรชัว่วมานั้นอันนี้พระบาทสมเด็จเจ้าหัวเ,เคยตรัส ว่าสมัยเมื่อพระองค์เป็นเด็กสมเด็จพระราชาธนบีเคยชมว่าเธอทําดีพอชมแล้วเธอชี้หน้าวะยาเหลืองนะวันนี้เธอทําดีฉันชมเธอว่าดีต่อไปเธอหลงดีเหลืองเธอจะชั่วนี่พระองค์ทรงตัดว่าพระองค์จําไว้เสมอว่าคําว่าดีนี่พระองค์ไม่เคยคิดคิดไว้เสมอว่าตัวยังไม่ดีเสมอ ตรงกับที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอัตนาโจทยาตานางังจงกล่าวโทษโจย์ความผิดใจของเราไว้เสมออย่าไปชมตัวดีถ้าลงบุคคลใดก็ตามถ้าทําได้อย่างนี้โมหะก็ดีมันราคะหรือว่าโลภหรือว่าโทสะหรือว่าโมหะกิเลสท,ทั้งหมดมันก็หนีเราไปหมดอาตนาโจทยาตานางังมีกิเลสไม่เหลือเวลาเลยนิดเดียวที่จะลืม จะขอพูดถึงอารมณ์ของพระสีธาคามีท่านอย่าหลงตัวเองนะอารมณ์ของพระสีธาคามีหนึ่งความรู้สึกในระหว่างเพศมีน้อยเต็มทีคําว่ามีน้อยหมายความไหลานานๆจะมีความรู้สึกนึกรักใครมาสักนิดหนึ่งหรือแม้ว่าวัตถุแต่พอมีความรู้สึกมาแล้วมันก็สลายตัวไปใจเบาสบาย ระหวังขั้นพระสิกธาคามีจะเพิ่งน,นึกว่าตัวเป็นอารหันสำหรับโลภะความโลภนี่สบายมากไอ้เรื่องที่จะต้องมาโลภโมโตสันหากินโดยตัวในทางที่ไม่ถูกทำไม่มีสำหรับพระสิกธาคามีไม่แต่เกียรติกายไม่เยอแยงสร้าไอ้ลาบสกการละเขาบคุคคลใดไม่หาอาชีพที่ไม่สมควรเข้ามาไว้กับตัว สบายไม่มีจิตยากยากสะสมมันไม่มีส,บ,สมบายๆโปรง่งความจริงสีทาคามีได้พูดไปเฉยๆคล้ายๆพระอรหันนะคล้ายๆกันแต่ว่ายังมีเหลือติดนิดๆตอนนี้มาได้ความโกรธถ,ถ้าสีทาคามียังมีกระทบจิตโกรธแต่โกรธแล้วมันหลุดเร็วให้อภัยเออช่างมันเถอะมันผิดแล้วกนแล้วกันไป เว้นไว้แต่ทางานผิดระเบียบวิน,นัยและผิดกฎข้อบังคับต้องลงโทษคือพระพุทธเจ้าท่านอย่างลงโทษสาหรับความหลงทะเยอทะยานไม่มีในรมใจพระสีธาคามีคําว่าไม่มีหมายความดีกว่าบุถุชนคือไม่หลงใหญ่มีหลงกันแต่หลงเล็กไอหลงเล็กเป็นยังไงหลงเครมิรมก็จะเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ลืมว่าร่างกายจะตายอนาบ,บันดาท่านอย่างไรมองดูเวลาให้มันหมดซะแล้วนี่ขอรับตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามรวบรวมกำลังใจครบทวนคำสอนตั้งแต่ต้นจนถึทั่งถึงปัจจุบันที่ผมกำลังสอนอยู่ถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าไข้วนเป็นปกติอย่าให้อารมณ์ใจของท่านขาดจากอารมณ์อย่างนี้ ความเปรียนพสกิทาคามีจะมีกระท่านอย่างไม่ยากตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามอัยาิายาใสกว่าจะท่านอะลายเห็นว่าสมควรควรจะเลิกสอน